เอ้า โอ้ นี่นะครับ ทีมงานแสงนะครับ ตะกี้ก็มีงานอยู่นะครับ พอดีไม่ได้ไป <laughs> ไม่ว่าง <laughs> เอ้า อันนั้นน่ะช่างไม้นี่หว่า เอานู่นช่างไม้นะครับ นี่ครับช่างไม้ของแท้ครับ น่ะ เสื้อสีชมพูข้างหลังครับ
มันเป็น
เออว่ะ
มันเป็นโหก็โคบลงแล้ว
นี่ครับ <laughs> หลังคามาซัดมาแรงครับ หลังคาเปิ้งเลยครับ <laughs> ไม่ยังวะ เขาก็ว่าเปิ้งคือไม่ยังวะ <laughs> นี่ครับ ทีมงาน อบต.สองห้องนะครับ
กล้องเอ้ย แฮนเก่า
อำเภอปากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
กล้อง กล้อง แฮนเก่าแฮนยาวมาครบนี้จักอันเด้อ ที่ขึ้นไปน่ะ เฮียค้างห่างเฮีย ว่าแฮนเก่าเห็นเลย
นี่ครับ หนักครับ กำลังมุงอยู่นะครับ โอ้ ขอเล่าก่อน เออ นี่นะครับ เอา ไม่ใช่ร้านรับซื้อของโจรนะครับ ร้านรับซื้อของเก่านะครับ <laughs> หลังคาก็เปิ้งไปเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นทีมงานของ อบต.สองห้องนะครับ อำเภอปากท่า อุตรดิตถ์นะครับ ก็มีคนแค่นี้ครับ แต่มันเป็น <laughs> ประมาณทั้งตำบลนี่ประมาณ 70% นะครับ <laughs> ตะกี้ไปให้บ้านแม่ติวเตอร์เอา ตอนเที่ยงนั้น บ้านป้าหัน <laughs> แม่งมีแต่ลังโป๊ดๆ เนี่ย เอาน้ำไปให้นะวะ ราคาลิตรสุลังอะ บ้านลุงดอนสองลังติดอะ โอ้ ไปเบิดเลยเลยก็ได้ เอา เดี๋ยวไปเอาเกาเหลาให้นายช่างก่อนนะครับ <laughs> สั่งยัง
เขาสั่งละ
เอา เดี๋ยวผมมาให้
กี่บาท พิเศษ
พิเศษ 80
80
ครับ พิเศษ 80 ครับ ถ้ามาให้ก็ 100 <laughs> ป้าไม้ ป้าไม้ไปกับไปป้าไม้นะ ป้าไม้กับอันยังเกาะ เออ แต่ตำรวจไม่มีนะครับ ตำรวจจับอย่างเดียวนะ <laughs> เอา เดี๋ยวเอาขึ้นโน้น โอ้ ตะกี้มาพายุอ่ะ โอ้
มาไหน
หลังบ้านนะ
นี่มันมาอีกแล้วนี่
ทีแรกผมถ่ายเนี่ย เอา เฮ้ย มาจริงอะเกาะผมว่า เริ่มแรงขึ้นแหละ